พี่ก็โหดเกิน เพจดังกัมพูชาโว อดีตนักมวยเขมร ฝีมือสุดเทพต่อยคนไทยตาย 3 ศพ กลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียลมีเดียอีกแล้วสำหรับ Vulcan Khmer Promotion เพจดังที่มีผู้ติดตามกว่า 4.6 แสนคนที่นำเสนอเรื่องราวของ กุนแขม ศิลปะการต่อสู้ประจำชาติของกัมพูชา ล่าสุดชาวเน็ตไทยตาดีได้เห็นโพสต์เก่าเมื่อเดือนสิงหาคม 2022 ที่เพจดังกล่าวได้ลงรูปนักมวยคนหนึ่งพร้อมแคปชั่นภาษาเขมรและภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ว่ากันว่ากรักสัมภาษณ์ แครกซัมเฟอร์ส อดีตนักสู้กุนแขมคนนี้เคยต่อยคู่ชกตาย 4 ศพแบ่งเป็นคนไทย 3 และคนเขมร 1 โดยหลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็มีคอมเมนต์ชาวกัมพูชาจำนวนมากเข้ามาสรรเสริญฝีมือของอดีตกำปั้นรายนี้แถมยังอ้างด้วยว่ากรักที่ปัจจุบันอายุ 46 ปีเคยขอผ่านสังเวียนมาแล้วนับ 1,000 ไฟต์ก่อนจะแขวนนวมไปเมื่อปี 2014 อย่างไรก็ตามสถิติการขึ้นชกตามจำนวนดังกล่าวนั้นเชื่อถือได้ยากเนื่องจากถ้านักมวยสักคนจะชกให้ครบ 1,000 ไฟต์จริงใครคนนั้นต้องแข็งแกร่งอย่างมากเพราะต้องขึ้นเวทีอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ไฟต์เป็นเวลาเกือบ 21 ปีติดต่อกันเลยทีเดียว ส่วนที่บอกว่าต่อยคู่แข่งตายไป 4 รายแบ่งเป็นคนไทย 3 และคนเขมร 1 นั้นก็ไม่มีแหล่งอ้างอิงใดๆเป็นเพียงข้อความที่ส่งต่อๆกันมาเท่านั้น